สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำเอ่อเมนู แกงวุ้นเส้นใส่ไก่นะคะ อันนี้เครื่องแกงนะคะ น้ำตาลจะใส่หอมแดงกระเทียม แล้วก็พริกแห้ง แล้วก็พริกแดงจินดานะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ซอยตะไคร้ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ตำให้ละเอียดนะคะ ลงมือตำกันเลยจ้า ค่ะ พอตำให้มันหยาบๆละเอียดแบบนี้แล้วนะคะ น้ำตาลก็จะใส่กะปิลงไปนะคะตำกับเครื่องนะคะ นี่นะคะกะปิน้ำตาลใส่ลงไปเนาะ กรอกกรอกกรอกจ้า แล้วเราก็ตำนะคะ ตำให้มันละเอียดไปเลยนะคะ อันนี้เราจะไม่ตำให้มันหยาบนะตำให้ละเอียดเลยจ้าทำให้กะปิเข้าเครื่องแกงเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตำเสร็จแล้วจะเป็นยังไงเอ่ย ขอตำแป๊บนึงนะคะ อันนี้พอตำกับเครื่องแกงเข้ากันแล้วนะคะ ทั้งกะปิทั้งหอมกระเทียมพริกแดงจินดาพริกแห้งตะไคร้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะประมาณแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเครื่องแกงนี้นะคะ ไปคั่ว กับโครงไก่นะคะ ใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตามไปดูขั้นตอนกันต่อไปนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ตั้งหม้อกระทะน้ำมันให้เดือดนะคะ แล้วก็ตำเครื่องแกงนะคะไปคั่วนะคะ คั่วให้มันหอมเนาะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะใส่ไก่นะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปนะคะ นี่นี่ไก่นะคะ อ่าแล้วก็คั่วนะคะ โอ้โห นี่นะคะคั่วคั่วให้มันหอมนะคะ แล้ว พอคั่วให้มันหอมแบบนี้แล้วนะคะ เราก็เทน้ำเปล่าลงไปนะคะ เทน้ำเปล่าลงไป แล้วก็ตั้งหม้อนะคะ ให้น้ำเดือดนะคะ พอน้ำเดือดเราใส่แล้วนะคะ เราก็นำใบมะกรูดนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เพื่อให้ความหอมเนาะ แล้วก็ตามด้วยวุ้นเส้นนะคะ อันนี้เราก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปเลยเนาะ ตามด้วยวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็ใบ แมงลักนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ผักชีต้นหอมใส่ลงไปเลยค่ะ ด้วยกันเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็ถือว่า เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปรุงรสชาติตามใจที่เราชอบนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตา แกงวุ้นเส้นใส่ไก่นะคะ